สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจอาหารเหนือบ้านเฮานะเจ้า วันนี้เข้าครัวมาพร้อมกับเมนูของเฮานะเจ้า วันนี้ได้หนังควายนะเจ้า นี่ หรือว่าหนังเก็มนะเจ้า หนังควายจี่หรือว่าหนังเก็มนะเจ้าเนาะ อันนี้เป๋นสินค้าตั๋วใหม่นะเจ้า นี่ขาวๆ เหมาะขนาดนะเจ้า ตั๋วนี้นี่จะเอาไปทอดก็ได้ หรือว่าจะเอาไปเผาก็ได้นะเจ้า ถ้าใผจะเอาไปทอดเนาะ แนะนำว่าอี้เลยเจ้า สับเป๋นตินเป๋นตินจะอี้นะ เสร็จแล้วก็ไปทอดในน้ำมันธรรมดาเนี่ยเจ้า หรือว่าถ้าใผจะไปเผาไฟก็เอาถ่านมันแดงๆ เนาะเจ้าเนาะ เสร็จแล้วก็เอาไปเผา เผาเสร็จแล้วก็เอามาตุ๊บนะเจ้าเนาะ มา เดี๋ยวจะสับหื้อผ่อเน่อ แต่ว่ามันต้องใจ๊มีดใหญ่ในก๋านสับหน่อยนะเจ้าเนาะ มันจะสับยากหน่อย โอ้ย มือก็บ่แม่น เนี่ยเจ้า เฮาจะสับเป๋นก้อม เป๋นก้อม เป๋นก้อมนี่นะคะ ถ้าใผสนใจ๋นะเจ้า ทักมาได้เลยนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า เฮาก็จะแพ็คเป๋นถุงจะอี้เลยนะเจ้าเนาะ หนึ่งถุงเนี่ย 1 กิโลนะเจ้า จะมีอยู่หกมัดนะเจ้า มีอยู่หกมัดเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตังบนนี่นะเจ้าเนาะ อันนี้เฮาจะจำหน่ายอยู่ถุงละ 170 บาทนะเจ้า สามารถเก็บไว้ได้เมินนะเจ้าเนาะ ไว้ในตู้เย็นก็ได้ หรือว่าไว้ตังนอกก็ได้นะเจ้าเนาะ ถ้าไว้ในตู้เย็นก็มัดหื้อมันแน่นๆ นะเจ้าเนาะ เสร็จแล้วถ้าเฮาจะกิ๋นบ่ได้ เฮาก็เอามากิ๋นเนาะ กับข้าวก็เหมาะ กับแกล้มก็เยี่ยมเลยนะเจ้าเนาะ ไป เฮาไปผ่ออันวิธีก๋านทอดกั๋นเลยเจ้า นี่นะเจ้า ตั้งน้ำมันหื้อมันเดือดเนาะ เฮาก็จะใส่หนังเก็มของเฮาลงไปเจ้า นี่นะ แล้วตรงนี้เฮาจะใจ๊ไฟก๋างนะเจ้าเนาะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆ บ่ต้องเอาไฟแฮงล้ำเน่อ เดี๋ยวมันจะบ่สุกข้างในเนาะเจ้าเนาะ นี่นะเจ้า หนังเก็มตี้เฮาเอามานี่นะ ถ้าจะหื้อสะดวกเนี่ย เฮาเอามาทอดง่ายเจ้า กำเดียวนะเนาะ แต่ว่าถ้าใผมีถ่าน มีเตาถ่านเตาหยังก็สามารถเอาไปเผาได้เนาะเจ้าเนาะ แต่ถ้าทอดนะ เฮาบ่ต้องได้ไปตุ๊บหยังนะเจ้า ทอดหื้อมันออกมาสีใสๆ เนาะ ข้างในใสๆ ก็แปลว่ามันสุกแล้วเจ้า นี่นะเจ้า หนังเก็มชนิดนี้นะ เฮาปรุงเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้า รสชาติจะออกเก็มๆ นะเจ้า บางคนก็ไปแป๋งน้ำจิ้มนะเจ้าเนาะ จิก็ได้ หรือว่าจะกิ๋นธรรมดาก็ได้นะเจ้าเนาะ กิ๋นอันกับข้าวกับหยังก็ได้ นี่นะ ตักใส่เลยเจ้า มันก็จะออกแบบเป๋นสีใสๆ เดี๋ยวหื้อดูใก้ๆ เด้อ นี่ แค่นี้ก็ได้แล้วเจ้า
มาเลยครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ หนังเก็มครับผม อันนี้หนังเก็มสูตรหงสานะครับเนาะ สั่งเข้ามาครับ นี่ครับ ทอดแล้วมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเนาะ มาครับ หนังเก็มหม้อๆ ครับพี่น้อง เหมาะครับ กับแกล้มก็ดีครับ กับข้าวก็อร่อยครับ เหมาะแต๊ สนใจ สั่งทักแชทเข้ามาเลยครับเด้อ วันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ